สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรานะครับ รถแห่เจริญศิลป์ครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับ อยู่กับผมโอมสุรศักดิ์ เจริญศิลป์ครับ
อมนตรี
ตอนนี้เรากำลัง เตรียมความพร้อมครับพี่น้องเตรียมความพร้อมเฮาสิซ้อมครับเฮาสิซ้อมมาเว้าดีๆแล้ว
ครับ
อาจารย์เน็กครับอาจารย์เน็กรถแห่สะ
เฮ้ย
รถแห่เจริญศิลป์ครับ
พี่ข้านตัด
<laughs> ครับกำลังเตรียมความพร้อมกันครับ
เจ้าเปิดไวไฟจะไปติ
บอได้เหรอครับ
อาจารย์เน็กอาจารย์ปื้มอาจารย์จอด
มันคือติดของเจ้าทั้งพ่อมันบ่ไปใส่
เอา
โอ้ ผมบ่เกี่ยว
โอ้ โห ยังอีก
โอ้เปิดขึ้นยามใดติดไวไฟเจ้ามันละบ่ไปใส่เจ้าพ่อมันอัพบ่ไปใส่
เรากำลังเตรียมความพร้อมในการซ้อมครับเราจะซ้อมกันตอนเย็นนะครับจั
เห็นบ่ บ่
ผมลง8 คลิป
งบรรยากาศดีครับตอนดึก เรา <laughs> จะซ้อมกันตอนเย็นบ่เอาบ่มันเย็นนี่นะเปิดแอร์เย็น
ฉันคือในแท้มาเนี่ยเหรอ
หึ
ปื้มโศก
เพิ่มโศก
แม่น
เตรียมความพร้อมครับ
อาจารย์ปื้มโศก
ทำ <laughs> เอา
อ้าวมันติดลิขสิทธิ์บ่เนี่ยมันติดเหี่ยงบ่เนี่ย
เล่นยังของเพิ่นอีกหาเล่นของเพิ่นให้หยัง
ผมแม่นนะใครคลิปอยู่ ได้มาหาตัดดอกอีกแล้วเลี้ยงนี่คือนี่เลี้ยงนี่คือผมไหม
เด้า
คือนี่มาคักผู้นี้
<laughs> มักคักเสียงนี่
คนนี้นั่งข้างผมบ่ได้
กดยับ
กดยับแท้แล้วผมกดเสียงเราไปเนี่ยไม่ต้องเสือเลย
ครับเป็นคลิปแรกของมื้อนี้ครับมื้อนี้บ่ได้ถ่ายคลิปเล่นค่าแกะเพลงครับ ตื่นก็สวย จักสิเฮ็ดหยัง
นี่เดี๋ยวผมไม่ได้แกะในเพลงเนี่ย
นี่ครับวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่นะ
ไม่สิบ
10ครับวันที่ 10ครับ
บ่มั่นใจ ยันลงมือ
ผมเป็นแห้งลงเดือนดูอยู่วันเว้าในคลิปลงเดือนลงมือตลอดเลย
นั่นละ ก็มั่นใจกัน
บ่เบิ่งปฏิทินบ่เบิ่งปฏิทินจักเที่ย
ได้ขออภัยแหละ
ครับขออภัยครับ
เอาเดี๋ยวเพื่อนเช้า
อาจารย์เสียบ ไฟอันนั้นนะ
เอาเลยครับ
เสียบไฟ
ได้ครับ อาจารย์คนไหนครับ ไอ้ใส่คนไหนครับ
บ่ไฟ
ว่าคนไหนครับ
เจ้า
เห็นปะ
นี่ครับ
นี่โอ
บอก
้
เขาต้องเอาคอนเทนต์นำเนี่ย
แจ้งจางปาง
เอาคอนเทนต์ในคลิป
บ่
อุ้ย
เนี่ยง
โดนัท
ใช่
บ่แม่นโดนัท
ดมเอา
ยังไม่ได้อีก
บ่แม่นโดนัทบ่แม่นโดนัท
ขั้นท้ายไปเราติดแดงส่วนเราเลยมองเกี่ยวนะ
มันอาจจะแดงหรอกมั้ง
มันติดอีหยังมันติดเอ้ย เห็นมั้ยสั่นวันนี้ YouTube ลงมาไหนครับ
ฮะ
เห็นยังครับเรียนไม่ได้ว่าคนพิการ ติดเหลือง
บ่
เนี่ย เมื่อจะลงเบิ่งอยู่
โอ้ยทายคนพิการเนาะ
เนี่ยที่ไหนยัง
ย่างกันค่ากระเพกวะ
เออติดเหลืองเหรอ
นี่ มาว่าทายคนพิการทำไม
มันว่าเออ
ถ่ายเด็กน้อยก็บ่ได้ป่ะครับ
เด็กน้อย
บ่เล็กน้อยก็บ่ได้
คนพิการนี่ประมาณไหน
เด็กน้อย
ไม่ครับ
แม่น
YouTube ก็สิมีกฎหลายแหน่จักหน่อยแต่ว่า
แม่นน่ะถามมาแล้วมันเนี่ย
ถ้าอาจารย์เน็กบ่พิการนะครับนี่ปกติครับครบ32 30 31ครับ
เอายังไปเพจกันเพิ่งวันเจอเลย
อาจารย์เน็กครบ31ครับ
ลงสองเที่ยก็ติดเรียงสองเที่ยเอ้าแม่นแล้วล่ะบ่แม่นแล้ว
บ่แม่นแล้วติขึ้นเตือนเลย
ลงบ่ได้ครับ
ก็ต้องระวังครับแต่ว่าเราก็ถ่ายกันจั่งซี้ก็บ่มีหยังดอกนะครับ
มื้อนี้เราบ่ได้ซ้อมเราไปหยัง
ไปอัดเพลงครับ
อัดเพลงซิงเกิลใหม่ชื่อว่าจั่งใดครับ
อัดให้ผมนี่ละ
ฮะ
อาจารย์เน็กบ่เป็นศิลปิน โอ้โอ้ยเกือบเกือบอุ้ย้เกือบเกือบ
เฮ้ย โอ เฮ้ย มันต้องตัดช็อตนี้ด้วยอะไรนี่ช็อตนี้ช็อตนี้ได้
โอ้ย เกือบเกือบตกครับพี่น้องโอ้ย
จริงๆมื้อนี้ก็ว่าสิซ้อมกันล่ะแต่พอดีมัน
มืออ่อน
ติดภารกิจด่วน
ครับ
ไปเข้าห้องอัดพี่น้อง ฝากติดตามไว้แหน่ก็แล้วกันนะครับ โอ้
อิหยัง <laughs>
ฝากติดตามไว้แหน่นะครับ ผลงานเพลง ของเขมกมลชัย
ครับ
นะครับเหมือนกับ ร้องขอบคุณเพิ่นนะครับสำหรับผู้มีพระคุณนะครับอาจารย์โกศินทร์เพิ่นแต่งให้นะครับเป็นลำแพนที่แรกว่าสิเฮ็ดเป็นลำแพนเปิดโตขึ้นเวลา
ครับ
รับงานลำซิ่งจั่งซี้
ครับ
สิเป็นลำแพนเปิดโตเว้าประมาณว่า เขาเอิ้นว่าอิหยังอะ เขาเอิ้นว่าอิหยังอะเลาบอกว่าเอาพล็อตเรื่องมาก็เลยบอกว่าประมาณว่าขอบคุณแฟนๆนี่แหละครับอาจารย์ เพราะว่าอั่นเราเปิดตัวใหม่เลาก็เลยเขียนเป็นว่าพอดีเลาเห็น ว่าเขมกมลชัย มีแม่ๆ FC แฟนคลับ สนับสนุนให้มาลัยแบบนั้นแบบนี้เพิ่นก็เลยเขียนเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาว่าเป็น
อันนี้บ่
ผู้มีพระคุณ เป็นลำแพนขึ้นมาเป็นผู้มีพระคุณ ก็เลยเดือนสองเดือนนั่นล่ะเพิ่นว่าจริงๆน่ะเพิ่นว่าสิให้มันแล้วแต่เดือนที่แล้วเดือนก่อนเนี่ยเราก็ยากนำรถแห่อยู่
ครับ
มันวุ่นวายนำรถแห่อยู่
วิ่งวุ่นเลย
เทิงซ้อมเพลงเทิงอิหยังกัน พอได้ออกงานไปวันที่4รอบหนึ่งแล้วก็เริ่มผ่อนคลายแล้วเราเริ่มรู้แนวทางกันแล้ว
ลงตัวแล้ว
แม่นเพราะว่ามื้อแรกที่ไปงานอยู่บ้านเฮ็ดบุญเนาะ ก็เขมกมลชัยก็ยังยากนำงานอยู่บ้านพร้อมยากนำรถพร้อมมันก็เลยบ่ได้ซ้อมบ่ได้เคลียร์ทีมงานบ่ได้วางสคริปต์กัน
ครับ
มันก็เลยเป็นสิหมุนอุ้ยปุ้ยแหน่จักหน่อย
<laughs>
แต่ตอนนี้ก็เริ่มสิลงตัวกันแล้วล่ะ เริ่มลงตัวกันแล้วช่วงนี้ก็ ก่อนสิไปงานเราก็สิมีการทวนเพลงทวนสคริปต์ทวนอิหยังกัน
ครับ
ก่อนออกงานทุกครั้งนั่นล่ะ
ครับ
มื้อนี้ก็คือกันว่าสิซ้อมแต่มื้อนี้ล่ะก็พอดีไปใส่เสียง นะครับก็เหมือนกับว่า ก็เลย ใครอยู่แล้วเร็วแล้วก็กลับมาก็
เร็วครับ
จักหน่อยก็สิเอาซ้อมอีกจัก 2-3 เพลง
ครับ
เพลงเป็นเพลงงานแต่งจักหน่อย
งานแต่งซื้อเพลงหยังจานเน็ก
ครับ
เพลงหยัง
แต่งคนจนครับ
งานแต่งคนจนกับมุนอุ้ยปุ้ย
แม่น
ตานายคักพี่น้อง
ติดตามไว้ก่อน
ติดตามแน่คักแน่
เพราะว่ามันเพลงอะไรวะผมด้วยหน้ากล้องมันเป็น
นักดนตรีไปใส่เบิด
อายไหนวะ
อยู่นี่แหละครับนี่อันนี้อาจารย์ฟุกครับ
เอ้ยนี่ดิ กลับมาเห็นแล้วกลับมาช่องแล้ว
อันนี้ฟุกพงศธรมณีสายนะครับ Official
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ครับคือเก่าแหละครับ
บอกแล้วนะ ฝากเพื่อนไปติดตามนะฝากพี่น้องติดตามนะ
ฝากไปติดตามช่องของพี่ฟุกพงศธรเลยนะครับ ฝากถึงเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนะครับมีงานก็สนใจก็ติดต่อรถแห่เจริญศิลป์ครับ เขมกมลชัย เจริญศิลป์ <laughs> เกือบแล้ว <laughs> พี่เขมกมลชัยเจริญศิลป์ครับ
ได้โอ้ยได้โอ้ยได้ไปลบออกเลยโอ้ย
ไอ มีคนถามเข้ามานะครับว่าอันราคานี่ได้พี่เขมบ่ได้ทุกราคาครับไปทุกราคา
ได้ครับได้ครับได้เนี่ยมันได้คนละแบบเด้เอาดีๆเด้อ
ทำเลย เออ ได้พี่เขมบ่นำบ่ <laughs> อันได้ร้องเพลงนะครับอันไปร้องเพลง <laughs>
เออได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ครับ
อาจสิ คนบางคนอาจสิบ่รู้ว่าเอ้าพี่เขมมาบ่หยังซี้เนาะ
เอาน้ำตาลไปใส่ล่ะฟูกเพลงอีหยังสองเพลง
ชาบูกับงานแต่งคนจน
ชาบูกับ ชาบูกับหมูกระทะ ชาบู
แต่งคนจนได้เกียอยู่
ชาบูกับหมูกระทะ
ชาบูกับหมูกระทะ
งานแต่งคนจน
เอ้า
เป็นได้
พาหน้ามนไปกินชาบู
<laughs> โอ้โห ร่วมกันได้
ข้างๆเป็นร้าน เนื้อหมู
หา
บ่แปลกที่น้ำร่องร่องลง
ลองหลงเพราะว่าหลงเจ้าของแบบหลอกเจ้าของมาในคิดในหัวคิดเลยเด้มันก็เลยหลง
งานแต่งคนจน
ครับจารย์จอด
พาหน้ามนไปกินชาบู
ผมสิหันหน้าไปทางใดเนี่ย
ข้างร้านเป็นข้างร้านเป็นร้าน
เขียงหมู
เลี้ยงหมู
เลยพาชมพู่ไปกินหมูกระทะ
แม่ชมพู กระทะ
<laughs> ซิงเกิลใหม่ครับจากพี่ฟุกพงศธร
จะแม่นแซ่บหลายยามเจ้าย่างกาย ท้องห้องจากจาก
โอ้โหโคตรบ่คล้องจองเลย
โอ้
อันได้เรียนอันก่อนวักบ่เนี่ยอันเขาเอิ้นหยังเกาะแต่งก่อนตะกี้
วันซีบ่
ก่อนซี่ครับผมโดดเรียนประจำตะกี้ <laughs> แต่งนำเขาเจ้าบ่ได้
นอนนอนแล้ว
นอนผมอยู่ห้องสมุดพู้นล่ะ อันก็เลยแต่งก่อนบ่ค่อยเป็นใหญ่ขึ้นมานะครับพี่เฉินก็กำลังมาแล้วครับ standby หึ
อ๋อ
เอาอัน
ข้างไหนวะผมอะไรกัน
จาน ครับจานเน็กเอาอัพไปจากคลิปแล้วมื้อนี้
นาน โอ้ยข่อยว่าอยู่ข่อยเป็นหยังข่อยอัพบ่ได้วะ
เทียมเน็ตจานเน็ก
ซื้อโทรศัพท์ไหมนะครับซื้อโทรศัพท์ไหมตอนนี้
มันบ่แม่นมันไปติดอัน
Wi-Fi จานเน็ก
มันเป็นความผิดผม
คือมี Wi-Fi อยู่เปิดให้หยัง
ฮะ
โอ้ย
ว่าลืมมาแค่มาตะไก่เราลืมปิด
โอ้ลืมปิด
ครับ
ผมก็เชื่อมอยู่เป็นบางเที่ยครับ
เออ
เดี๋ยวเน็ตจานเน็ก
บ่แต่ว่ายามเราไปไกลๆน่ะมันเชื่อมแล้วแต่ว่าบางที่น่ะ ของเรามันก็สัญญาณบ่ดี
ครับ
แต่ว่าไปบางหม้องน่ะ มันก็ได้ใช้ของเรา
เป็น ที่พึ่งเลยครับเนี่ย
เออ
มีจานเน็ก
แต่ว่ามื้อนี้น่ะข้อยอัปคลิปตั้งแต่อันเดินทางไปเข้าห้องอัดจนกลับมา
ท่านใด
เออจนได้ลุกจนได้ถามว่าเจ้าเปิด Wi-Fi เจ้าติก็เลยว่า
ผมปิดแล้วครับ
ปิดแล้วติ
เออ นี่น่ะเราก็อัปได้แหมเงินหลาย
ความผิดไอ้เหี้ย
ผมอัพอยู่นี่2 นาทีนะโอ้ผมแบบมีดีใจคักตะกี้
ตัวมาลงผมเลยครับมาลงช่องผมเลย
<laughs> ตะกี้อัพ3
โอ
ชั่วโมงเนาะคลิปหนึ่งว่ะเป็นแต่ท้อคัก
้ย
ฝากมาด่าผมในช่องเลยนะครับ
ผู้บ่าวน้ำตาลโทรมาอีกแล้ว
ผู้บ่าวน้ำตาลโทรมาบ่ครับ
อืม
จานฟุกรับดู
จากไหนไกลก็
บ่
บ่รับ <laughs> กะ
คุยนำเรา
โทรมากลางรายการ
เอาบ่
น้ำตาลอาบน้ำอยู่
น้ำตาลอาบน้ำอยู่บ่
อาจารย์ฟุกรับ อยากเบิ่ง reaction เลาไหม แล้วก็มันโทรมาเนาะ
ไป มา
ผู้บ่าวตัวจริง ผู้บ่าวจากบุรีรัมย์บ่จากศรีสะเกษโอ้ศรีสะเกษ
สงสัยลบหลุมระเบิดอยู่
ลบหลุมระเบิด เตรียม standby ตอนนี้ก็ค่ำแล้วล่ะครับ ซ้อมกันตอนเย็นนี่แหละครับ มันจั่งได้ feel สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละครับสิเตรียมตัวซ้อมกันแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมจนจบครับผู้ใดรับชมจนจบก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับสำหรับผู้ใดที่กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาตลอดก็ขอบพระคุณครับขอบพระคุณที่สนับสนุนช่องน้อยๆของพวกเรานะครับ ช่องจันเน็กช่อง จันจอดครับช่อง จันฟูกช่องจันปื้มคนติดตาม2คนแล้วครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ